แม้คอป.จะยืนยันว่าภารกิจของตนเองนั้นจบสิ้นไปแล้วนะคะแล้วก็จะไม่ดำเนินการอะไรอีกแล้วแต่หากคอป.นำข้อมูลวิถีกระสุนหรืออื่นๆที่ตนเองมีอยู่ให้กับเจ้าหน้าที่หรือองค์กรอื่นๆที่ยังเอาจริงเอาจังกับเรื่องดังกล่าวให้ดำเนินการต่อก็จะช่วยในการคลี่คลายลงได้ทำให้คดีความนั้นมีความโปร่งใสและเป็นวิธีป้องกันปัญหาไม่ให้บานปลายได้ดีที่สุดทั้งหมดติดตามได้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด คอลัมน์บทบรรณาธิการ เรื่องความลับของคอป.ศูนย์ข้อมูลประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมเมษาพฤษภา53 หรือสปช.วิพากษ์รายงานฉบับสมบูรณ์ของคณะกรรมการตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติ หรือคอป.เอาไว้น่าสนใจหลายประการด้วยกันโดยหนึ่งในประเด็นที่จัดว่าน่าสนใจที่สุดก็คือรายงานวิถีกระสุนที่คอป.จ้างผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์เอาไว้เพราะวิถีกระสุนที่ตรวจสอบได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์จะเป็นส่วนหนึ่งที่บอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงของการสลายการชุมนุมใครเป็นฝ่ายยิงใครต้นทางของกระสุนมาจากฝั่งไหนเพราะอันที่จริงแล้วหากคอป.ให้น้ำหนักหรือความสนใจกับหลักฐานที่หน่วยงานหรือองค์กรอื่นซึ่งไม่ใช่พนักงานสอบสวนยากจะมีได้ก็น่าจะช่วยให้กระบวนการในการค้นหาความจริงไม่ว่าจะโดยคอป.เองหรือหน่วยงานอื่นๆที่ยังเอาจริงเอาจังกับเรื่องดังกล่าวสะดวกยิ่งขึ้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ที่มาที่ไปได้ชัดเจนเช่นนี้ย่อมมีน้ำหนักเชื่อถือได้มากกว่าความเชื่อของใครหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยิ่งในคดีหรือในกรณีที่มีข้อขัดแย้งมีข้อถกเถียงกันอย่างแหลมคมในกรณีนี้การทำให้เกิดความโปร่งใสจะเป็นวิธีป้องกันปัญหามิให้บานปลายได้ดีที่สุดในจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว 98 รายมีถึง 82 รายที่เสียชีวิตจากการถูกกระสุนปืนโดยในจำนวนนี้ 32 รายถูกยิงเข้าที่ศีรษะ การพิสูจน์ว่าวิถีกระสุนมาจากทิศทางใดเพื่อประกอบกับชนิดของกระสุนย่อมช่วยทำให้การไขความจริงการคลี่คลายคดีเดินหน้าไปได้ดียิ่งกว่าเดิม ถึงคอป.จะยืนยันว่าภารกิจของตนเองจบสิ้นแล้วไม่ดำเนินการอะไรอีกแล้วก็ยังสามารถช่วยเหลือสังคมคลี่คลายความจริงของเหตุการณ์ได้ด้วยการมอบข้อมูลวิถีกระสุนหรืออื่นๆที่ตนเองมีอยู่ให้กับเจ้าหน้าที่หรือองค์กรอื่นๆที่ยังเอาจริงเอาจังกับเรื่องดังกล่าว การเก็บข้อมูลที่มีส่วนช่วยในการคลี่คลายคดีเอาไว้เป็นความลับเฉพาะตัวย่อมไม่เกิดผลดีกับใครเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคอป.เอง